แม่ต้องขอบคุณพ่อมากนะจ๊ะที่ช่วยพูดกับตัวกับแต่ไม่ให้ถามถึงแฟนยายโบน่ะ
ก็ตั้งแต่เห็นแม่เก็บรูปแต่งงานในบ้านไปซ่อนหมดนะ พ่อก็รู้แล้วว่าควรจะทำอะไรมั่ง
ก็แม่ไม่อยากให้มีอะไรมาคอยกระตุ้นให้ยายโบไม่สบายใจนะ ไม่น่าเชื่อเลยนะพ่อ ว่าชีวิตแต่งงานของลูกเราจะล้มเหลวไม่เป็นท่าแบบเนี้ย
อย่าคิดในแง่ร้ายเกินไปสิแม่ ผัวเมียทะเลาะกันน่ะ เดี๋ยวก็ดีกันเองแหละ
แต่นี่ยายโบหนีกลับมาจะสี่เดือนแล้วนะพ่อโทรคุยกันสักครั้งหนึ่งยังไม่มีเลย
ชีวิตคู่มันก็อย่างนี้แหละก่อนแต่งกับหลังแต่งมันก็ไม่เหมือนกัน ยิ่งไปใช้ชีวิตกันเองตามลำพังที่เมืองนอกไม่มีผู้ใหญ่คอยให้คำปรึกษาคอยคัดทาน มันก็แตกกันง่ายขึ้นนะ
น่าสงสารยายโบนะพ่อ เพียบพร้อมทุกอย่างแต่ต้องมามีตำหนิ ทั้งๆที่คิดว่าเลือกสามีได้ดีแล้วเชียว
ไม่รู้ทะเลาะอะไรกัน รุนแรงถึงขนาด แยกกันอยู่
นั่นสิพ่อ ลูกไม่เล่าแม่ก็ไม่กล้าถามหรอกมันเรื่องส่วนตัวของเขา ถ้าเขาอยากจะเล่าเขาคงเล่าให้ฟังนานแล้วล่ะ
ส่วนฟิตเนสนะคะ อุปกรณ์ในห้องยังใช้งานได้ดีอยู่ทุกเครื่อง ตอนนี้เรากำลังติดต่อบริษัทนำเข้าให้มาทำสัญญาดูแลรักษาเครื่องต่อค่ะ ส่วนเรื่องการตกแต่งภายในนะคะ ก็คงไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมาก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผนังกระจกแทบทั้งห้องเลย ถ้าจะเปลี่ยนก็คงจะเป็นเรื่องของสีของเสาแล้วก็สีของผนังให้ดูสดใสมีชีวิตชีวามากขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็น layout ของห้องฟิตเนสที่เรากำลังจะทำนะคะ ส่วนด้านข้างนั้นก็จะเป็นห้องซาวน่าค่ะ
ว่าไงครับคุณประวัน มีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหมครับ วันนี้เห็นนั่งฟังเงียบจ้ะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ ถ้างั้นก็เลิกประชุม ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ฉันก็รู้ในกฎเกณฑ์ และก็เห็นในความจริง ว่าเราทำผิด ที่มาคิดรักกันอย่างนี้ ทั้งที่รู้ดี แก่ใจ ว่าเจ้าของเธอมี เจ็บปวดกับคำนี้แต่มันคือเรื่องจริงใครก็รู้
ห้องทำงานคุณทุมาค่ะ คุณทุมาไม่อยู่ที่โต๊ะค่ะ คุณทุมามาพอดีเลยค่ะ โทรศัพท์ค่ะพี่โบ
อ่ะขอบใจจ้ะ สวัสดีค่ะทุมาพูดค่ะ
ดับแสงตะวันให้จำ
สงสัยจะวางไปแล้วมั้งทิพย์ ทิพย์รู้ไหมจ้าว่าใครโทรมา
ทิพย์ยังไม่ทันได้ถามเลยค่ะว่าใครโทรมา แต่ถ้าทิพย์จำเสียงไม่ผิด ต้องเป็นคุณประวันแน่ๆเลยค่ะ เอกสารที่พี่โบขอทิพย์หามาให้ครบแล้วนะคะ
อ๋อ ขอบใจจ้ะ ทิพย์กลับบ้านไม่ได้แล้วล่ะ
พี่โบยังไม่กลับหรอคะ
ยังจ้ะ พี่ยังอยากเคลียร์งานต่ออีกหน่อย
งั้นทิพย์กลับก่อนนะคะ
จ้ะ ทิพย์จ๊ะ ช่วยเอาแฟกซ์สัญญาของบริษัทฟิตเนสมาให้พี่ก่อนนะ ขอบใจจ้ะ คุณประวัน
ไปทานข้าวเป็นเพื่อนผมหน่อยสิ
บอกไปว่านัดลูกค้าไว้ไม่ว่าง
ร้านเดิมนะ
ปฏิเสธไปสิ ปฏิเสธเขาไป ค่ะ ทุกมา
คุณ
คุณ
คุณพูดก่อน
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันแค่จะแซวว่า คุณประวันชวนมาทานข้าวจริงๆเลยนะคะ ไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยกันเลย
ก็กำลังจะพูดอยู่นี่ไงครับ ผมคิดดูใหม่เรื่องฟิตเนส ผมอยากจะขยายให้ใหญ่ขึ้น อยากให้เปิดรับสมาชิกข้างนอกด้วย ไม่ใช่รองรับแต่แขกของโรงแรม
งบจะไม่บานไปใหญ่หรอคะ
ผมว่าทำไปเลยดีกว่า ทำเลของโรงแรมตรงนั้น ยังไม่ค่อยมีฟิตเนสใหญ่ๆน่าจะทำรายได้โรงแรมอีกทาง
ค่ะ